สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงครับ กลับมาพบกับรายการงานประจำวันประจำบ้านอีกแวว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  มาจากห่างหายไปสองอาทิตย์ เพราะว่าน้องมารุมพุ่มพวงดวงใจเขา โดนพายุฝน ทำให้ดอกที่กำลังจะเป็นฝักเล็กๆร่วงไปหมด ก็เลยต้องร้องเพลงรอ แม่ค้าก็โทรมาถามอยู่บ่อยๆว่ามีหรือยัง <laughs> เลยบอกไปว่าใจเย็นๆ ถ้ามีแล้วเอาไปให้แน่นอน เพราะก็ร้อนเงินอยู่ทุกวันนี้ <laughs> ถ้ามีเอาไปให้แน่นอน นี่แหละมันไม่ดินฟ้าอากาศยากที่จะ อย่างถึง ถ้าถ้าลมหนาวมานั่นละหมดหมดหน้าฝนเขายังชั่วหน่อย ถ้าตราบใดที่ยังมีเมฆมีพายุเข้า ฝนฟ้าคะนอง ก็ต้องร้องเพลงรอไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ การเมืองก็ฝุ่นตลบพลิกไปพลิกมา อย่างที่บอกว่าขาดประสบการณ์ทางด้านการเมือง เหลี่ยมไม่ทันเขาก็น่าเสียดายอุ๊งอิ๊ง อดีตนายก พูดไม่กี่นาทีไม่กี่คำกับฮุนเซน ทำให้ชีวิตเปลี่ยน การเมืองเปลี่ยน ทำให้คะแนน ของพรรคเพื่อไทยก็ลดลงพอสมควร คือการที่อดีตนายกทักษิณไปยอมติดคุกนี่ก็ไม่ได้ช่วยอะไร เพราะคนส่วนใหญ่เขาก็รู้ว่าไปติดคุกนี่เพราะเพราะเรียกจะ เรียกคะแนนสงสารอะไรประเภทนี้ ซึ่งคนส่วนใหญ่เขาก็ รู้ว่าเป็นการ ทำเพื่อเรียกคะแนนเสียง ซึ่งมันก็ ไม่ค่อยได้ผล เพราะว่า ถ้าจะได้คะแนนเสียงเต็มๆก็ตอนกลับจากต่างประเทศนั่น เดินเข้าคุกอย่างเท่ๆ ป่านนี้ก็ออกมาแล้ว จะได้รับคำ ยอมรับคำยินยอมสรรเสริญมากกว่า จึงมามามาทำติดตอนนี้ก็ไม่ได้ประโยชน์เลยนะครับ ก็ นี่แหละเป็นบทเรียนสำหรับนักการเมือง แต่รุ่นเก่ารุ่นเก่าและรุ่นใหม่ดูไว้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับว่าการทำอะไร อย่าให้มันผิดพลาด อย่างอดีตนายกอุ๊งอิ๊งนี่เขาเรียกว่าผิดพลาด อย่างมหาศาลนี่ไม่น่าจะผิดนะครับ คือไปเข้าข้างเขมรที่คนไทยทั้งประเทศเกลียด และไม่ชอบ อันนี้ก็ทำให้ คนฝ่ายตรงข้ามก็เอาไปพูดเย้ยหยันว่าขายชาติขายแผ่นดินอะไรพวกนี้ ซึ่งมันก็ เป็นคำสั้นๆแต่ว่าความหมายมันลึกซึ้ง ทำให้คะแนนเสียงของพรรค ซึ่งเลือกตั้งปีหน้านี่แน่นอนนะ อดีตสสในพรรคเพื่อไทยก็คงจะ แตกเหมือนผึ้งแตกรังนะครับ อันนี้ก็ว่ากันไม่ได้นะครับ เป็นไปตาม เรียกว่าเป็นไปตาม ฤดูกาลของการเลือกตั้งที่สสก็ต้องเลือกพรรคที่มีอนาคต มีความ ที่จะได้เป็นรัฐบาลอะไรเงี้ยพูดง่ายๆพรรคที่คะแนนเสียงตกนี่ก็คงจะไม่ค่อยมีใครอยากอยู่นะครับ อันนี้ก็เห็นใจนะครับ เห็นใจทั้งอดีตนายก ยิ่งอดีตนายกอุ๊งอิ๊งและอดีตนายกทักษิณ ที่เคยทำผลงานไว้มากมายนะครับ สมัยที่ท่านเป็น นายกรัฐมนตรีนะครับ อันนี้ก็ต้องให้เครดิตท่าน ซึ่งมาตอนนี้ถึง ลูกท่านมารับหน้าที่แทนก็เกิด ความผิดพลาดนะครับ อันนี้ขอให้เป็นบทเรียนแล้วกันนะครับ ถ้าโอกาสหน้าได้มีโอกาสกลับมาอีกก็ขอให้ทำ อย่าให้ซ้ำรอยเดิมนะครับ ขอให้สมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกท่าน ขออยู่พรรคเพื่อไทยต่อไปก็ช่วยกันกอบกู้นะครับ ชื่อเสียงที่เคย ทำมาในอดีตนะครับ ก็ทำเท่าจนสุดความสามารถนะครับ ขอให้ผู้คนในพรรคเพื่อไทยโชคดีนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ